อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มามานั่งบนหินกัน โอ้โหเนี่ยบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศ ที่อันสวยงาม โอ้ย เห็นไหม อ่า ตึ๊ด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  สวยไหมสวยไหม นี่ไม่ใช่ปลาประยูนนะนี่คนนะนี่ <laughs> เอาไปเดิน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  เนี่ย อาถ่ายมาถ่ายเห็นป่ะ นี่น้ำมันแห้ง เราจะเห็นหินหมดเลยนี่น้ำแห้งแล้วนะน้ำแห้ง น้ำแห้งเนี่ยเราลงได้หมดเลยเราลงไปเล่นได้เลยเนี่ย เนี่ยเรือเขาออกเรือเห็นไหม นั่นเรือ เรือเข้ามาแล้วนะคะเรือ เรือเขาไปหากุ้งหาหมึกเช้าเช้าอะค่ะเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยนี่ของสด อ่า นั่นน่ะเรือ เช้าเช้าก็ดีทะเลทรายก็ขาวสวยปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทรายนี่นี่นี่
อ่า
นี่โอ้โห
เอ้ยเล่นน้ำจนเช้าเลย
โอ้ โห
เออ
เดี๋ยวปุ๊บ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 
เออ
อ่านี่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  เขียน สองเรา
โอ้มีการเขียนด้วย
สอง เขาเขียน I love you เราเขียนสองเรานะคะ นี่ถ้าเรากินของน้ำเค็มจะได้ไหม มือเค็มจะได้ไหม
ได้เดี๋ยวล้างออกก็ได้ เป็นน้ำน้ำคลื่นนะเห็นไหม คลื่นสวยมาก
อ่ะโอเคค่ะ นะ อ่ะอัสสลามุอะลัยกุมอย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยอ่ะสวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อ่า